เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง เพราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเรา เหนี่ยวรั้งเราไว้ให้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมาย ให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้ พ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
Who gives a fuck about an Oxford comma? I seen those English dramas too. They're cruel. So if there's any other way to spell the word, it's fine with me. Why would you speak to me that way? Especially when I always said that I haven't got the words for you. All your diction dripping with disdain, through the pain, I always tell the truth. Who gives a fuck about an Oxford comma? I climbed to Dharamshala too. I did. I met the highest lama. His accent sounded fine to me. To me. Check your handbook, it's no trick. Take the chapstick, put it on your lips, crack a smile, adjust my tie. Know your boyfriend, Like other guys. Why would you lie about how much coal you had? Why would you lie about something dumb like that? Why would you lie about anything at all? First the window, then it's to the wall. Little John, he always tells the truth.
ครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลุ่มนรศิลป์จะมานำเสนองานเรื่องบ้านใหม่ของ ลูกเป็ด มีสมาชิกดังนี้ หนึ่ง เด็กหญิงพัชราภาขันธา สอง เด็กหญิงปิยวรรณขันธา สาม เด็กชายปากกรปัญญาคำ สี่ เด็กชายสุภกิจโตนโท ห้า เด็กชายมนันชัยแสนแก้ว ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
บ้านใหม่ของลูกเป็ด มีวิธีการสร้างดังนี้ หนึ่ง หาไม้ไผ่มา กั้น รั้ว ให้มิดชิด สอง กระสอบป่านใส่อาหารให้ลูกเป็ด สาม ถังน้ำ ถังใส่น้ำให้ลูกเป็ด สี่ รางไม้เพื่อใช้ ไว้ กกให้ลูกเป็ด
สองเด็กชาย
มันลืมชื่อ
ธนพลสุนันตา สามเด็กชายธนวัฒน์แสนสังกอง สี่เด็กหญิงจิตนามุนทา ห้า เด็กชายธีรศักดิ์กล้าเป็น ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ อุปกรณ์ ไม้ไผ่ ถังหนึ่ง
หันหน้าไปด้านนู้นครูบอกว่ายังไงเมื่อกี้ยืน
นก งู แมว สุนัข วิธีดูแลเป็ด ให้อาหารเสริม ให้อาหารมากขึ้น ให้ความใส่ใจมากขึ้น ให้ดื่มน้ำที่สะอาด วิธีการทำ นำลังไม้เก่ามา นำฟางมาปูทับลังไม้ นำไม้ไผ่มากั้น นำตะข่ายมาล้อม นำถังน้ำมาตักใส่น้ำให้เป็ด
กลุ่มนกพิราบขอจบการเสนอแค่นี้ค่ะ
โดยมีบริเวณการเลี้ยงที่ชัดเจน ปลอดภัยจากพาพาหะนำเชื้อโรค เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของเป็ด อาหาร ยารักษาโรค เพิ่มอาหารเสริม กลุ่มนรสิงห์ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
วันนี้กลุ่มสิงโตจะมารายงานเรื่อง วันนี้กลุ่มสิงโตจะ สมาชิกกลุ่มสิงโตมีดังนี้ หนึ่ง เด็กหญิงพิลวันศรีวิชา เด็กชายสุริชัย จันตาแก้ว สี่ เด็กชายสุรเชษฐ์หนอพิษ ห้า เด็กหญิง ประภาพรกสินผล ขอรับชมรับฟังได้เลยค่ะ การทำรั้วเป็ด หนึ่ง เอาไม้มาตีกับเสาให้มิดชิด สอง ล้อมด้วยตะข่าย อุปกรณ์ หนึ่ง หลังไม้ สอง เศษฟาง สาม ถังน้ำ สี่ กระสอบป่าน การเลือกสถานที่ หนึ่ง มีสถานที่กว้าง สอง มีแหล่งน้ำ ชื่อพันธุ์เป็ด หนึ่ง พันธุ์ไข่ สอง พันธุ์เนื้อ กลุ่มสิงโตขอจบการเสนอเพียงเท่า